ครับก็สวัสดีวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้เราก็มากับรถด่วนพิเศษอุตราวิถี นะเป็นรถด่วนเลยเชียงใหม่กรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพตอนนี้ก็เรากำลังแซงนะครับผมนะแซงขบวนหนึ่งสี่ศูนย์ก็ขอโทษขอโพยขออภัยด้วยนะครับนะเนื่องจากเราล่าช้ามานะครับผมนะเขาก็ให้เราเร่งทำความเร็วใหญ่เลยเราก็แซงหนึ่งสี่ศูนย์นะเขาก็กักหนึ่งสี่ศูนย์ก่อนเข้าอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังนะเราก็ต้องขอโทษขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเร่งนะเพราะเราเร่งด่วนพิเศษเนื่องจากเราล่าช้ามาตั้งแต่ช่วงนครสวรรค์นะครับผมนครสวรรค์ลพบุรีนี่ช้าเลยนะครับผมนะเสร็จลึกปุ๊บนะครับผมจากลพบุรีมาแถวบ้านหมอจากลพบุรีมาบ้านหมอนี่ก็โอ้โหวิ่งไม่ได้เลยวิ่งยังไงก็วิ่งไม่ได้เลยบ้านหมอมาแล้วนะครับผมเพิ่งจะได้มาทำเวลงเวลาได้นะครับผมนะก็อัดมานะครับนะหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เราก็เข้าสู่สถานีอยุธยาแล้วนะก็จอดนะรับส่งผู้โดยสาร จอดรับส่งผู้โดยสารผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาก็เตรียมสิ่งของสัมภาระเรียบร้อยนะรอยรถหยุดนิ่งก่อนหรือใครจะไปก็ช่างก็เตรียมสิ่งของสัมภาระเรียบร้อยร้อยรถหยุดนิ่งก่อนนะแต่รถฉันนะถ้ารถมาหยุดนิ่งจริงมันประตูมันไม่เปิดแล้วนะแล้วแม้แต่ เมื่อรถเคลื่อนแล้วประตูมันก็จะปิดอัตโนมัติอัตโนมัติเลยล่ะเฮ้ยนะนี่ก็จอดแล้วนะครับจอดที่อยุธยา เราก็จิตใจแป้วๆๆเลยนะครับผมนะรีบรีบนะจิตใจเรารีบรีบเลยนะว่าอยากให้อ่าวันไวนะปล่อยไวๆนะเพื่อเราที่ได้ความความเร็วหลังจากที่ช้ามาเยอะนะครับผมหลังจากที่ช้ามาเยอะนะครับผมก็สามารถเร่งทำเวลาได้นะผู้บริหารจัดการเขาก็เร่งให้เราไปใหญ่เลยวิ่งไปทางกลางนะก็กักหนึ่งสี่สูงไว้ก่อนเดี๋ยวก็ไปแซงรถชานมงชานเมืองอีกนะครับผมเพื่อให้เข้ารังสิตให้ได้ก่อนเมื่อเข้ารังสิตได้แล้วตอนนี้ก็ยาวนะครับผมนะวิ่งในพื้นที่รถไฟฟ้าสายสีแดง ไปเลยนะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมถ้ามันไม่ตรงต่อเวลาก็ให้มันช้าน้อยที่สุดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้นเลยนะครับผมนะเราก็ เราก็ไม่อยากทำให้เสียเสียชื่อเสียเสียงนะเนาะ เราก็เร่งเลยนะครับผมนะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะช่วงลพบุรีอ่านครสวรรค์ลพบุรีลพบุรีนครสวรรค์โอ้ตายแล้วเบี่ยงไปเบี่ยงมาโอ้โหแกเอ้ยน้องแนงน้องแนงนะจะมาทำไอ้ความเร็วเกินก็ไม่ได้มันตกปุ๊ขึ้นมาตายนะครับผมนะเพราะงั้นก็เอาเรื่อง ของความปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็มีจังหวะตรงไหนก็มาเร่งเอานะครับผมจริงๆแล้วเราสามารถวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่นู่นเลยนะครับพิโลกยาวมาเลยนะครับผมนะแต่มาถึงช่วงนครสวรรค์ลพบุรีแล้วแล้วก็ลพบุรีมาถึงบ้านหมอนี่ไม่สามารถวิ่งทำความเร็วได้เลยนะแล้วก็มาช่วงนี้ก็พาชีมาก่อนว่าพาชีมาพระกงพระแก้วนี่ก็เริ่มมีเบาห้าสิบเบาอะไรแล้วก็แก๊กไปใหญ่เลยเนี่ยนะครับผมนะก็ทำอกทำใจนะแกไม่ต้องกลัวหรอกนะฉันก็ร้อนอกร้อนใจเหลือเกินนะครับผมนะร้อนอกร้อนใจเหลือเกินก็กลัวจะมันจะเสียเวลาเสียเวลาเสียเวลาฟรีๆนะครับผมนะก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมสรุปแล้ววันนี้ก็ช้าอยู่ประมาณนิดหน่อยเองนะครับผมนะเพราะว่าไปตรงเวลาที่ดอนเมืองดอนเมืองก็ พอดีนะครับช้าอยู่ประมาณอ่าสักสิบสิบกว่านาทีได้นะเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ก็เป็นมุมมองหน้ารถไฟคุยกันไปกับทัศน์ คุยไปกับตาทัศน์นะคุยไปในเรื่องอบอกในความรู้สึกว่าแกรู้สึกยังไงฉันรู้สึกยังไงเมื่อรถช้านะฉันก็เร่งให้แกเต็มที่แล้วนะ เร่งให้แกเต็มที่แล้วแล้วก็บอกสาเหตุว่าที่มันช้าเพราะอะไรถ้าอีกหน่อย เขาซ่อมแซมเสร็จก็คงจะไม่ช้าแล้วนะเขาซ่อมแซมเสร็จเราก็คงไม่ช้าละนี่แล้วก็แซงไปอีกคัน <laughs> ขบวนหนึ่งไปก่อนนะไปก่อนนะเออแล้วเจอกันแล้วเจอกันนะครับผมแล้วมาผมมาเจอกันนี่นะครับผมนะ